กานดาจะมารีวิวเค้กเซเว่น อ่ะยิ้มหวานก่อน อ่ะมองกล้องก่อน มองกล้องก่อน กันดา
ปิดไฟก่อนบัดนี้
กันดามองกล้อง
ว้ายมืด คือมืดแต่ญี่ปุ่น
ร้องเพลงร้องเพลง
ให้วิดีโอก่อนนะ
อัดแล้วนี่อัดแล้วกดแล้วบ่นี่
เดี๋ยวยัง
อ่ะกดแล้ว
กันดาร้องเพลงเร็ว
บอลมาลองน้ำมันแน่บอล Happy Birthday เลยเร็วๆเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตบมือหน่อยติล่ะ คือบ่ดังว่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอียดอีกรอบหนึง
Happy birthday.